อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์จ้า กับพี่หมอก <laughs> สงสัยต้องตั้งชื่อให้แล้วมาทุกวัน พี่หมอก พี่หมอก อะ เนี่ย พี่หมอก มาทุกวันเลยจ้า <laughs> วันนี้เพิ่งตื่น วันนี้เอตื่นปุ๊บก็ อ่ะ เปิดหน้าต่าง เปิดผ้าม่าน อ้าว เจอพี่หมอก มองเราด้วยนะ แต่ว่า แกไม่ได้ตกใจอะไร แค่หันเข้ามามอง แล้วก็แค่นั้นเลย เนี่ย แกไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นพี่ไฮดี้ พี่ไฮดี้วิ่งแล้วตอนนี้ เคาะหน้าต่างปุ๊บ พี่ไฮดี้วิ่ง โอ้ย เบิ่งพี่หมอกข่อยก่อน นอนสบายใจ คือแบบว่าพอมันบ่มีคนพลุกพล่านนะ เพราะว่าตอนนี้เอก็คืออยู่บ้านคนเดียวเนาะ พอบ่ได้เดินออกเดินเข้าช่วงเช้าบ่อยๆ เฮาเอก็นอนเนาะ เอเฮ็ดงานกะบ่าย ก็จะนอนตื่นสายนิดนึง แล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ 9 โมง 9 โมงเช้าวันจันทร์ กะเพิ่นก็เลยสิรู้สึกว่ามันปลอดภัยอิหยังแบบนี้เนาะ ตรงที่เพิ่นนอนก็จะเป็นแบบ เป็นหญ้ามอสก็สินุ่ม เออ นอนแล้วก็มีรถ มีพี่ถังเงินบังถนนให้อิหยังซี้นะ แล้วก็เลยไปแอบนอนอยู่ ปกติเพิ่นจะไปนอนข้างบ้านกระจกอีกทางหนึ่งอะนะ ที่มีเฮ็ดคลิปไปมื้อนั้น เนี่ยแหละจ้า เบิ่งความน่ารักของน้องมัน แหม สวนสัตว์ที่บ้านเลยนะ แบบสวนสัตว์ส่วนตัว